สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วครับสำหรับรถแทรกเตอร์นะครับคูโบต้า B2440 นั่นเองนะครับผมใครที่ต้องการหารถแทรกเตอร์นะครับคันเล็กๆนะครับไว้ทำงานสวนนะครับคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับ กับ B2440 นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานบนนะครับ SD 131นะครับนี่เลย นี่สีสันเดิมๆนะครับลูกค้านี่รอยถลอกนิดเดียวเอง นะครับ แล้วก็เป็นผานพวนนะครับ DP 184นะครับ18ใบนะครับเอ้ยใบ18นิ้วนะครับ4ใบนะครับ นะฮะ ใบมีดคันบนพร้อมผานพวนนะครับคันนี้สภาพสีสันเดิมๆนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับจดทะเบียนปี57นะครับ รถชั่วโมงการทำงาน181ชั่วโมงใช้งานน้อยนะครับ โอ้โหสวยๆเลยครับดูฮะสภาพ นะครับลูกค้า สีสันเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะครับยางดีนะครับ4เส้นเลยครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับยางเดิมๆนะครับยางคู่ตัวรถมานะครับทั้ง4เส้นนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็สีสันเดิมๆครับผม นะฮะใครที่ต้องการหารถ B นะครับ ไปทำงานสวนเนาะนี่เหมาะมากนะครับหรืองานไถไร่ก็ได้นะครับลูกค้า ไถไร่ก็ได้นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับชั่วโมงงานน้อยปี57นะครับก็ลูกค้าที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับ นี่สวยๆสภาพเดิมๆนะครับ ปี57แต่รถสวยมากนะครับชั่วโมงทำงานน้อยนะครับเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ นี่ครับ181ชั่วโมง ว้าวเครื่องยนต์นิ่งมากเลยครับ ระบบไฮดรอลิกด้านหลังนะครับ โอ้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยครับ มีขับเคลื่อน400อยู่นะครับ ยกล้อโชว์หน่อย อ้อ สวยๆสภาพเดิมๆเครื่องนิ่มๆนะครับ ปี2440นะครับปี57นะครับ นะฮะใบมีดด้านหน้าคันบนนะครับพร้อมผานบุกเบิกนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับ 275,000 บาทกับ B2440 นะครับรถปี 57 นะครับ ยังไม่ได้ขึ้นตัว S นะครับ 275,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็มาชมตัวจริงได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร 087-522-3883 นะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์ ยันม่า EF 494T นะครับผม49แรงม้านั่นเองนะครับผม คันนี้จดทะเบียนปี56นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดินหน้าคานล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน นะครับ คันนี้ยันม่า49แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับสภาพเป็นรถปรับสภาพให้นะครับเช็คระบบคานหน้านะครับ เก็บงานสีใบมีดด้านหน้าสีฝากระโปรงนะครับสีกระทะล้อนะครับเปลี่ยนยางหลังใหม่นะครับ นะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับผม ด้านท้ายนะครับนี่ฮะ เก็บสีด้านท้ายให้ด้วยนะครับพอวิดีโอนะครับเต็มๆนะครับ โซ่ข้างเปลี่ยนสลักใหม่นะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่375,000 บาทนะครับ375,000 บาทกับ ยันม่า49แรงม้านะครับ375,000นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ใครที่ต้องการหายันม่า49แรงม้านะครับ ระบบเกียร์9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับ49แรงม้า Direct Injection นะครับ สวยๆปรับสภาพให้ เช็คระบบไฟอะไรเรียบร้อยนะครับ 375,000 บาทนะครับยันม่า49แรง นะครับเดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ชั่วโมงการทำงานนะครับ 1,400 ชั่วโมง ด้านท้ายนะครับไฮดรอลิก รถเขาวิดีโอนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับใครที่ต้องการหายันมา49แรงม้านะครับ 375,000 บาทใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับ ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านตาคอตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร 0875223883 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้ามาทดลองขับกันได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L4018 นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับ เราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ อำเภอคลองขลุง นะครับมี2สาขา นะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน นะครับวันนี้เรานำเสนอกับ L4018 นะครับ ใบมีดคันบนนะครับ พร้อมผานพรวนนะครับเหมาะกับงานไร่มากเลยนะครับ เก็บงานนะครับมีเก็บสีชุดใบมีดคันบนนะครับแล้วก็ส่วน สีฝากระโปรงสีกระทะล้อนะครับ สีตัวรถเดิมๆนะครับ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับ รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ ไม่มีคันบนพร้อมผานพรวนนะครับเหมาะกับงานไร่มันมากเลยนะครับ เครื่องยนต์3สูบนะครับ40แรงม้านะครับระบบ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ ใครที่ต้องการหา L40 ไว้ทำงานไร่นี่เหมาะมากเลยครับคันบนหรือลงนาก็ได้นะครับลูกค้าลงนาก็เหมาะนะครับ ด้านท้ายนะครับซีลล้อนะครับเดิมนะครับ ซ้ายและขวาไม่มีการถอดดุมล้อนะครับ ใบมีดคันบนพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000 บาท กับ L4018 นะครับ ใบมีดคันบนนะครับ นี่สภาพเดิมๆเลยลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่550ชั่วโมงนะครับ ระบบทำงานได้ปกตินะครับ 445,000 บาทนะครับกับ L4018 นะครับ นี่เลย ยางใหม่4เส้นนะครับลูกค้าเป็นยางดันลอปนะครับ ไม่มีด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ 445,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ หรือสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ที่นะครับ ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทะเบียนนะครับตค3362จังหวัดแพร่นะครับ 445,000 นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับโทร 0875223883 นะครับ 0953399988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า L4018 สวยๆนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ